สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนกันนะครับ สำหรับวิธีการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนะครับทำได้โดยพิจารณาเลขโดดในหลักหมื่นนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน สามารถดูที่หลักหมื่นนะครับ ถ้าเลขโดดในหลักหมื่นนะครับเป็นเลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 3 หรือเลข 4 นะครับ ให้ค่าของเลขโดดในหลักแสนเป็นจำนวนเดิม ส่วนค่าของเลขโดดในหลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยเป็นเลข 0 นะครับ ในกรณีถ้าเลขโดดในหลักหมื่นนะครับเป็นเลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 หรือเลข 9 นะครับ ให้เพิ่มค่าของเลขโดดในหลักแสนอีก 100,000 นะครับ ส่วนค่าของเลขโดดในหลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยเป็นเลข 0 นะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราต้องการค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนะครับ หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยจะต้องเป็นเลข 0 นะครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ เราต้องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 233,138 นะครับ วิธีการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนให้เราพิจารณาที่หลักหมื่นนะครับ ซึ่งหลักหมื่นในข้อนี้คือเลข 3 นะครับ ถ้าเป็นเลข 3 ทำอย่างไรครับ ค่าของเลขโดดในหลักแสนก็มีค่าเท่าเดิมใช่ไหมครับ ส่วนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยเป็นอย่างไรครับ เป็นเลข 0 ครับ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 233,138 คือ 200,000 นั่นเองครับ นักเรียนสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะครับ ตัวอย่างถัดไปครับ เราต้องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 259,678 นะครับ วิธีการคือให้เราพิจารณาที่หลักหมื่น ซึ่งหลักหมื่นในข้อนี้คือเลข 5 ถ้าหลักหมื่นเป็นเลข 5 เราทำอย่างไรกับหลักแสนครับ เพิ่มขึ้นอีก 100,000 ใช่ไหมครับ จาก 200,000 เพิ่มขึ้น 100,000 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 300,000 ใช่ไหมครับ แล้วหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยล่ะครับ เป็นเลข 0 นะครับ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 259,678 คือ 300,000 นั่นเองครับ หรือนักเรียนสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ เรามาดูการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 1,999,999 กันนะครับ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนเราดูที่หลักหมื่นครับ ซึ่งหลักหมื่นในข้อนี้คือเลข 9 ครับ ถ้าเป็นเลข 9 ทำอย่างไรครับ เพิ่มขึ้น 100,000 ใช่ไหมครับ จาก 900,000 เพิ่มมาอีก 100,000 เป็น 10 แสนใช่ไหมครับ ดังนั้นหลักแสนจึงเป็นเลข 0 แล้วไปเพิ่มที่หลักล้านอีก 1 ใช่ไหมครับ ตามเดิมมีอยู่แล้ว 1 ล้านใช่ไหมครับ มาเพิ่มอีก 1 ล้านเป็นกี่ล้านครับ 2 ล้านนั่นเองนะครับ แล้วหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยล่ะครับ เป็นเลข 0 ครับ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 1,999,999 คือ 2 ล้านนั่นเองครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ เราจะมาหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 4,636,298 กันนะครับทำได้โดยอย่างไรครับ ตามหลักการทำได้โดยดูที่หลักหมื่นครับ ซึ่งหลักหมื่นในข้อนี้คือเลข 3 ครับ ถ้าเป็นเลข 3 หลักแสนต้องทำอะไรไหมครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ เป็นค่าเดิมเลยครับ 6 แสนก็เป็น 6 แสนเหมือนเดิม ส่วนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยเป็นเลข 0 ครับ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 4,636,298 คือ 4,600,000 นั่นเองครับ หรือนักเรียนสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะครับ นักเรียนลองไปฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในเนื้อหาเรื่องของการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ